สวัสดีครับ สวัสดีที่สำนักงานครับ วันนี้มารวมพลกันที่สำนักงานนะครับ เบื้องหลังเวทีก่อนพี่น้อง โดมหลังคาเพิ่นก็รูดลงไว้แล้วนะครับ นี่ พอมื้ออื่นสิเป็นมื้อไลฟ์สด โอ้ย ทาสีใหม่งามขนาดเลย เหลื่อมยุบๆ เลยบัดนี้นะครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับ <laughs> ทีมงานก็กำลังมานะครับพี่น้อง อ้าว อีกหนึ่งคลิปครับ มื้อนี้ขออนุญาตนะครับ อยู่สำนักงานเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศอยู่หน้างานมื้อนี้สดๆ นะครับ เวทีเฮาก็ตั้งไว้นี่ละนะครับ เวทีเราก็ตั้งไว้เป็นโดมนะครับ นี่หลังคานะครับ มื้ออื่นมันก็สิยกหลังคาขึ้นนะครับ ว่ามื้ออื่นเป็นมื้องานไลฟ์สดแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้ผู้ใดมาแน่ ผู้ใดจังใดแน่นะครับพี่น้อง พู้นนะ รถจอดเต็มเลยเด้ทีมงานเฮานะครับ โอ้ คนดังข่อยกินหยังเนาะ คนดังข่อยเนาะ เปิด กินหยัง สมบักเสียนตินั่น อย่าบีบคั้นสันหลายบ่ <laughs> อย่าบีบคั้นสันหลายบ่ กินหยังล่ะพ่อ
ปลาเส้นครับ
ปาด ปลาเส้นฟิตโซ่
เบลมาให้
โอ้ ปาดโถ เอา แซ่บแซ่บแซ่บ ปุ่นนะพ่อใหญ่อ้วน ผมกำลังใส่กระปุกอยู่พุ่น
กระปุกกันมด กันมด
กันมด ใส่มึงดูจักอันดู
ครับ
โอ้ ปลาอ้วนกำลังปั่นยอดวิวให้น้องหมิว
งาน
เอา ฝากพี่น้องนำครับ เพลงน้องหมิว
ครับ
สุดยอดเลย
มาละสองรอบสามรอบไป
แมน
อันนี้ก็ปั่นคือกันครับ
เออ ปั่นหยัง ปั่นสล็อต <laughs> ในวันปั่นเห็ดละโงกกับเห็ดไข่ข่อย
ครับ
เออ เหลือ 20 กว่าโล ซอยได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าติ บ่ได้ค่าน้ำมัน ว่าติ เออ บ่ได้ปั่นเพลงดอก ปั่นเห็ดละโงกเท่านั้นก็ปั่นเห็ดไข่ เพลงก็จังโดนๆ จังเข้าไปเบิ่งเทื่อนึง มันจังสินับยอดให้ คันเบิ่งทีหลายมันบ่นับยอดให้เด้
ครับ
เนาะ ไปหาเลาะมันก่อนบาดนี้ ผู้ใดมาแน่ ผู้ใดบ่ทันมา มื้อนี้สิมีกิจกรรมอิหยังนะครับ ทีมงานเฮามาจักคนแน่แล้วนะครับ โอ้ย ครัวคือแปนเติดๆ ดีแท้มื้อนี้ ครัวบ่มีหยังบ่ เห็ดละโงกมาแกงให้ครัวน่ะเป็นหยัง <laughs> แม่ครัวแม่คือแปนเติดๆ แท้มื้อนี้ ไม่ผู้ใดเหมาเห็ดละโงกให้มาแกงเนาะ หม้อใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย แล้วครับ แรงเลยแล้ว ยังไม่มีอะไรเลย ว่าซั่นว่า โอ้ย พี่ ทีมงานทาสีอยู่ทางพี้อีก สนั่นสะเนือง ทาใหม่เบิดเลย ป้าสมหมาย พาน้องๆ ทาสี โอ้ ทีมงานดีเจมาแล้วตัวนี้ ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกท่าน โอ้ แสบหูเด้ ทีมงานไลฟ์สด ทีมงานดีเจ
มีเห็ดเขามาอีกว่ามื้อนี้
มีอยู่ แต่ว่าหาคนซื้ออยู่นี่ คนละเมื่อยเลย เดี๋ยวสิไปซื้อน้ำแข็งมาโปะอีก เห็ดละโงกเห็ดไข่ซื้อให้นะครับนี่ซื้อให้ยาวๆกินนะนี่
เห็ดไข่โลเท่าไหร่
เห็ดไข่450เห็ดละโงก300
แพงแท้
โอ้ยหายากเด้อเห็ดไข่
ประตูน้ำคือ
บ่ฮู้ว่าเห็ดไข่ไง ไม่รู้ว่าเห็ดไข่
มันสิบ่ได้กินเอาเห็ดไข่
มันสิบ่ได้ซื้อนี่ล่ะ
เออ
แล้วเห็ดไผ
ได้พี่น้องให้พี่น้องสนับสนุนเห็ดไผ
เห็ดผมเอามา
แม่นบ่ไว้ตายแล้ว
เดี๋ยวมาลักไปขายได้จังได๋
เอ้า
แม่
เสด็จพี่
นี่แม่มันนั่นแม่อ่านคำถามนั่นแม่ สกูตนี่ยังแม่บอกเขาเรียกเขา64
นี่แม่
บ่
อ้าว
นี่แม่นแม่น
เจ้าของบ่ได้ซื้อสิบัดนี้
ที่เจ้าบอกว่า ที่เจ้าว่า64เด้อกับอีหยังแล้วก็มันสิมีสามตัว
บอกอีหลีอ่ะ
นี่แม่4 คูณ 6 ยกกำลัง 3 สแควร์รูท 8 ลบ 16นี่แม่
เขาจะขึ้นพ่อติบัดนี้โอ้ยบ่ได้สิไปตีเป็นเลขเป็นเบอร์
46
เออแล้วบอกอยู่เลยว่า46
บ่ได้สิไปตีเป็นเลขเนาะ ออกอีหลีอ่ะ
สามนางงาม 46
เห็ดไข่เห็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อบ่ทันได้ขายจักถุงอยู่นี่
เฮ้ยสิไปขึ้นพ่อ
วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวมารอลุ้นกันดูทางไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูนะครับ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเสียบปลั๊กเสียบอะไรกันอยู่
กำลังเสียวมั้ง
รอเขาก่อนแม่รีบไหม
ไม่รีบ
แม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไม่ได้ขายของ
เราจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ธุระบ้านไผ่เพิ่งมา
เอาคือใส่ก็ยังไปขายของ
มันเลยใส่แล้ว
เอาแม่ค้าเนาะต้องเครื่องแบบตัวแม่ค้า
ค่ะแม่ค่ะ
ซ้ำตำรวจนั่นละใส่เครื่องแบบตลอดนี่กับแม่ค้าก็ใส่เครื่องแบบตำรวจ
นี่มากับตะหึงมาหอยเลย
มาก่อนเพื่อนถึงมาได้
โอ้ย สรุปแล้วเห็ดไข่ก็เห็ดมิกบ่มิก สรุปแล้วเห็ดไข่เห็ดมิกเหรอ
เห็ดผมไปขายได้จังได๋
ได้ไปเปิดมาก่อนมันมีซื้อมิกบ่เนาะ บ่ได้เขียนซื้อไปซ้ำบ่นะ เออพากันกินหยังเนาะเอิ้นแหน่เอิ้นแหน่เอิ้นแหน่ห้อยกินหยังเด้อนี่ <laughs> มันก็เป็นตาแซ่บแต่เอิ้นแหน่เอิ้นแหน่ได้ยินข่าวว่ามีตำกุ้งตำบักหุ่งว่าซั่นฝีมือนิดซี่ เอากองยังก็มีสองสุดบัดนี่
บ่แซ่บบ่ต้องมาบ่แซ่บ
โอ้บ่แซ่บบ่บ่แซ่บก็บ่กินดอกซั่นบ่กินบ่กินบ่อย่างนี้ดอกแล้วขออนุญาตมาเบิ่งผ้าขาวเพิ่นจะเข้ากันป๊าดโธ่
มาเด้อค่ะกินน้ำกัน
แม่อาจารย์มีอีกมาแม่
แต่ว่าบ่แซ่บบ่แซ่บ
เออบ่แซ่บก็บ่กินล่ะบ่แซ่บก็บ่กินนิดเอ้ยตำบักหุ่งเฮิมหน่วยนั่นตัวนี้
แม่นค่ะ
โอ้ผู้ใดน้อสนับสนุนกุ้งนี่เนาะคือเป็นตาแซ่บตัวเนาะป๊าดอาจารย์ซ่าไหมแล้วล่ะบ่รถเจ้า เออเอาโอเคป๊าดจานดำไหมผู้ใดซื้อกุ้งมาให้เนี่ย
พี่สาว
พี่สาว โอ้ตำกุ้งสด เอากินกินกินขอกินสมต้นแล้วว่ากันพอแล้ว จัดไปจัดไป ไปเบิ่งเห็ดก่อนเถอะพี่น้องอยากได้ ทีมงานกำลังกินข้าวกินน้ำนี่ว่าอาจารย์แล้วแล้วบ่เนี่ย เครื่องสูบลม รถเพิ่นหัว เพิ่นเลยมายืมเครื่องสูบลม เนี่ย อากาศดีไม่แดดวันนี้ ลูกพี่ไม้ก็กำลังท่าสีอยู่ทั้งคุณ เอายาวยาวยาว เบิ่งเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดไปตาซื้อน้ำแข็งมาโปะอีกบ่นี่ครับพี่น้อง โอ้น้ำแข็งก็ยังหลายอยู่อยู่พื้น มีความเย็นอยู่ดอกเอาบ่เป็นหยังใดอยู่ เห็ดละโงกนี่ครับพี่น้องเห็ดละโงกในโลละ300ครับล้างแล้วลวกแล้วพร้อมแกงนะครับฝากพี่น้องเฮาในเด้อครับเด้อ นะครับ ซอยสนับสนุนในพอได้ค่าน้ำมันอันนี้เห็ดไข่ครับ1 2 3 4 5 6 6โลครับเห็ดไข่โอ้7โลนี่ดิ เหลือ6โลเพราะพี่เพิ่นเอาโลนึงแล้ว เห็ดไข่นะครับ เหลืออยู่6โลเด้อพี่น้องเด้อเห็ดไข่เด้อเห็ดไข่450เห็ดละโงก300นะครับพร้อมแกงนะครับ นี่นะครับความเย็นก็ยังหลายอยู่ดอกเพราะน้ำแข็งยังโปะอยู่ นะครับอันนี้เห็ดละโงกและเห็ดไข่มี2อย่างครับ20กว่าโลเท่านั้นแหละพี่น้องนะครับ เห็ดละโงก300พี่น้องครับซอยสนับสนุนเด้อเห็ดละโงกเด้อ นะครับให้ทีมงานแกงเอาอีแม่เห็ดหยังแม่สวัสดีครับแม่
อันยืน
สารสวิงพ่อแม่ ว้าววันผู้ใดมานั่งหลีอยู่ข้างรถนี่ สารสวิงว่าสันว่า โอ้
สานสวิงขับไปสอน
จ้า
นั่งชื่อ
โอ้ยมากับลูกกับหลาน
มากับลูก
จ้าผู้ใดล่ะลูกอ่ะ
หญิงสอนใช้เห
โอ้สอนไซลูกชาย พาลูกชายมานำก็เลยมานำเพิ่นบ่มีเวียกเลยนั่งสานหวิงเล่นโอ้ยโธ่อีแม่ก่อน
ซื่อๆน่ะ
เอาคือดีแท้สานขายบ่แม่ ขายในปัญญังจักอันในปัญญัง
ขาย
บ่ อยู่บ้านก็ขายติแม่
ขาย
อืม
ตอนนั้นก็เอาไปขายอัน ให้แม่แม่จามดัง
จ้า ขายจังไดดังเท่าใด
คันใช้กรอบแล้วก็ดังละ300
โอ้ใส่ขอบแล้ว300สวิงบ้านเฮาสานเองพอได้ค่าอันหมาค่าผู้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อืมสานสวิงพี่น้อง นะครับ
สามหญิงมานั่งเบิ่งหมอลำใครก็นั่งเบิ่งซื่อๆจ้า
ใครก็อยู่เงินซื่อๆเนาะแม่เนาะ ดีดีดีออกมาจังซี่ล่ะ
มาก็มาเป็นหมู่ลูก
จ้าแม่จ้าจ้า
ลูกก็ขับรถไกลก็บ่มีหมู่ปากหมู่เว้า
นี่ล่ะนี่ล่ะมาจังซี่ล่ะแม่มันจังมีความชุ่มชื่นในหัวใจ
ก็เลยมานำ
เออใครก็อยู่เฮือนซื่อๆเนาะ
จ้า
อยู่เฮือนซื่อๆก็มีแต่เป็ดแต่ไก่เป็นหมู่แตกเซลๆอยู่
อืม เว้า
เอา
น้ำหมาไปกันแล้ว
จ้าแม่ มาจังซี่ล่ะ มานำลูกดูๆ ยามออกลำก็ไปตัวบัดนี่ งานไหนใกล้ๆ บ้านใกล้ๆ นี่ก็ไป
งานใบแม่งก็ไปสู่งานแล้วเจ้าของแดน
จ้า จ้า จ้าแม่
ข้อยเลยไป คำว่าไปบางห้างหิวอับหิวนอน จักสิไปเว้ากับไผ
จ้าแม่ จ้า จ้า
ก็ว่าไปวัดนี่ไปขอนอนแน่แม่ นำวัดแน่หัว
เอาดีดี คือกันนั่นล่ะ ผมก็ได้ยามออกลำก็ไปหานอนนำวัดนำหยังเฮือนนั่นล่ะนะครับ เอา อีแม่เราสานหวิงพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วตัวนี้
ใกล้แล้ว
โอ้ยเนาะ เอา ใส่ขอบแล้ว อันละ 300 ว่าซั่นอีแม่เราว่า
โอ้
โอ้ ได้หม่องฮ่มดีเนาะแม่เนาะ ฮ่มบักม่วงต้นนี่
เสื้อสีสานแล้วกับบักโดน
บักโดนคือว่านั่นล่ะ
ก็บ่แล้ว
พอได้ค่าหมากค่าผู้ผู้เฒ่า เอา เฮ็ดไปสละแม่เฮา เออ อันนี้ก็ขายเห็ดแม่เอ้ย <laughs> โอเคพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่สำนักงานนะครับ ทีมงานเฮาก็กำลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวสิมีกิจกรรมจังใดก็เดี๋ยวทางเพจทางช่องยูทูบของเพชรลำเพลินเพิ่นสิจัดการนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องครับ เห็ดละโงก เห็ดไข่นะครับ เห็ดละโงกโลละ 300 นะครับ ให้ทีมงานแม่ครัวแกงแหน่เด้อ ให้ทีมงานเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน พอได้ซดได้แกงกัน พอได้กินกันนะครับ เนี่ย ทาศอกทาสีอยู่นี่นะครับ นักดนตรีนะครับ หมอร้องหมอลำเฮานี่ละนะครับ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้